เออเจ้าค่อยบีอันนั้นนะ
เอาแว่นให้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งหมูพรีเมียมนะครับ มื้อนี้กับพามาอยู่สวนที่เก่าครับ สวนอยู่บ่อป่านี่แหละครับ ที่ หมองห่อบักม่วงคลิปที่แล้วนะครับ บรรยากาศที่สวนครับ อากาศที่สวน มื้อนี้สิพากันมาเฮ็ดผัดเผ็ดกบกินครับ <laughs> ผัดเผ็ดกบมา กินกับตากับยายบ่ได้มา เล่นน้ำเพิ่น ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ มากินข้าวซุ้มกันพี่น้องกินข้าวซุ้มกัน แต่รอชมติดตามบรรยากาศนะครับเด้อกำลังว่าจะไปจับกบจักหน่อยนี่ นี่มือสังหารเฮ็ดกบครับมื้อนี้
ตัวเพนนี่ตัวเพนแดงรวม
เปิดดู
ดึงออกข้างนึงมึงนะเออ
กบกบ
มือคุณว่ากับมือมึงแล้วมือกูจับอันนี้มันสิผิว
โอเค บรรยากาศบ้านนาครับ บ้านสวนสะดอก
นิวนิว
เออ
อาบรรยากาศมาให้อาดู
เผากบกำลังเฮ็ดเตรียมเครื่องผัดเผ็ดกบครับ
เอาห้องเอาห้องมาตั้งเลย
เชฟ คันโฮมวะฮ้อนหลายยายนั่นเด้อเผากบ เตรียมเครื่องผัดเผ็ดกบครับมื้อนี้ อยู่บ้านสวนนะครับ กินหยังยายนั่นน่ะ
โอ้ย
กินอันนี้
กินนี่หยังล่ะ
น้ำกบ
น้ำกก <laughs> น้ำสากวะ ผู้ใหญ่บ้านครับยาง <laughs> ฮ้อนบ่
Ja, no, wow, no, สบาย Super. Think I go uh, run marathon. สบาย
ยายนี่เฮ็ดหยังยายนี่
โอ้ เผากบตะนี่
เผากบ
ว่ามันเผาหยังซะนี่
โอ้เผาอีหลีตัวนี้
เผาอีดีตะนี่ โอ้เผากบมันสิมาทายเอาคุติเดี๋ยวนี้ ห้ามเลย
<laughs> เราเป็นดาราเนาะ
โอ้โทษโทษโทษดารักเผากบเนี่ย
ไอ้ยกโซ่ดู
เนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่เนาะ
เออ
สี่ตัวโลบ่นี่
สองตัว
สองตัวโล
เออ
โอ้
โมเมนดอกสามตัวรู้ทำนั่น
เอา
นะอันผู้ว่าก็ได้
สรุปจักตัวโลกะ
เป็นนะนะ
สามตัวรู้ ตัวใหญ่น่ะ
แม่นว่ะ
ตัวน้อยสี่ตัวโลห้าตัวโลพุ่นละ
ขายโลเท่าใดบัดนี้
โลละร้อย
ขายโลละร้อย
กูเห็นหัวมันขึ้นกลัวมันพอปลากระติกนี่
ระวังถาด
โอ้พูดกัน
ผัดเผ็ดกบครับซอยจูถา เนี่ยถึงมาเบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งเนี่ยก็
โอ๊ตออกไอ้
เครื่องในเบิดไปบ่ทันครับได้แต่
มันมาใส่หมูมัน
อิหยังบุหยาบๆนี่ เนี่ยก้อนหนึง ได้มาครึ่งโล ลืบไป หยาบๆบอกก่อน
จะไม่ถูก
นะครับมาซอยจูน้ำกันครับ
เปิดแล้วเรื่องไหนเป็ดนั่น โอ้จะไป
โอ้ยบ่มีตับเนาะ ซอยจูแข่งเบาเท่าครับ <laughs> ก็มันสแต็กแดกเท้า อีด โอ้ยพันผักที่บาท
โอ้ย
ชิมมึงก่อนเด้อบูดบ่
อาที่มัน
เอามามาเบิ่งจำนี่ด้วยครับ เนี่ย สุดยอดเลย
มันเป็นเรื่องของพันเจ้า
อืม โอ้ขมคัก ขมคัก
ถามดูถาม
ยอดยอด
หาไก่ถามเดียวไม่ถาม
รอผัดเผ็ดกบอยู่ครับ ตัวแม่มาชิมมึงดู
ก้มลงก้มลงบอกมัน
มาชิม มาชิมมึงดู
บ่ละ
เอา เอาหมด มาชิมเนื้อด้วยนี่
บอกอีที่ก้มกล้องลงว่าจะเราก้มหัวมันลง
อุ้ย
เอาละ ให้เขากล้อง มันต้องมีน้ำอันน้ำซา
น้ำลำไย มึงดูบอก ผู้ชมดูในคลิปเลยเนี่ย เป็นไง
มันไม่ได้ใส่ข้าวคั่วว่ะ
ใส่
แซ่บอยู่โอ้สุดยอดครับ
เผ็ดกบ เครื่องเขาครับ เครื่องผัดเผ็ดกบ
เราเราได้เสีย
บางอันนี้ก็ไม่ได้เสียนี่เห็นว่าแดงแดงนี่ เสียอย่างนี้
คุณแม่กำลังผัดเผ็ดกบครับ เออบ่ถอดหมวกแล้วบ่เห็นหน้า <laughs> ผัดใส่เตาไฟครับ
โอ้มันหลาย
กบพอประมาณสามโล
ที่จะทำ
เดี๋ยวเอาน้ำค่ะ
ครับ กบสามโล หลายเซฟครับมื้อนี้
ที่จะจับให้ มือ
อืม เดี๋ยวเทน้ำลงเด้อ
ใส่ซีอิ๊วขาวไป ซอสหอยตามมา
ตามด้วย
น้ำตาลไม่หวานเลยเด้อ
อะไรเลย
โอ้ยสุดยอดครับ ใส่เครื่องลงไปครับอันนี้ ผัดหอมไว้ละ บักพริกพริกไทยกระเทียมหอมแดงกระไส้ครับใบมะกรูด ดูเดือดครับเครื่องมัน โอ้ย อีจวดไปเลย โอ้ไฟแห้งคัก โอ้ดะ ไฟแห้งคัก อาโคน เอียงก่อ ใช่ผักบ่
ผักอันยี่หร่าใบยี่หร่า
ใบอีหยังใบยี่หร่าบ่ครับ เออใบยี่หร่า เฮ็ดคักนี่เนาะใบยี่หร่า
ผักแล้ว ใส่บานพี่น้องเอ้ย ผัก
ปลาแดดเดียว
พี่น้องป้องไปมาซุ่ม
ขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกไทยครับ โอ้ย
คัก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 
ยั่วๆ
บื้อ
โอ้ยสุดยอดครับ
ยั่วยั่ว อืม ยั่ว ยั่ว
โอ้ยมีแต่ขาโตใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะขาโตมันนะ
อืมเฮีย
พุ่นน่ะโอ้ย
โอเค
อ่านี่ครับตัวกิน กบ
Ja, ja, ja.
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย ja, ja, ja.
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ฝรั่งกินกบ
แซ่บอยู่ยา
เอ้ย you eat show
Super. It show?
yeah
This what what?
ฝรั่งกินกบครับพุ่นน่ะโอ้ย
Mm. Mm.
ปลาเตือเพชร
พุ่นน่ะเบิ่งเราเรา มักคือหยังเด้ครับ
Not bad.
เป็นขากบ
It's not bad, okay.
No, no. Mm.
กินเป็นแต่ขากบ
Mm.
จับ
Mm.
อยู่ไร
Super.
อีสานฟู้ด เออ
I don't know, ik kop iets aan. Mm.
โอ้เทนนิส
Mm. Super.
โอเค โอ้นะโอ้ตามด้วยน้ำโคกครับโอ้มากหลาย
With Leo still better than take cola.
กินเบียร์ดีกว่า โอ้กำลังกินซุ้มกันครับ ผัดแล้วผัดกบโอ้นะโอ้ย
มาเด้อกินผัดเผ็ดกบ
โอ้ยฮ้อนหลาย
มีลาบพร้อม
พี่น้องหัวก็ออกจากน้ำอุ่นมา
อืมลาบครับ
ลาบเนี่ยก็มี
แซ่บหลาย อัน
คุยกับบักท็อปจะคุยยังไงบุ่น
แก้วเที่ยว อืม
พูดพ่อใหญ่นั่นก็นั่งกินอยู่ผู้เดียวจมโปมเลยครับ เรานั่งไอ้เตียงน้ำเฮาบ่เป็น
อืม
แล้วนางอย่างเท่าไหร่
เอาสดๆดูเสียขามันนะ
ขาโตขาโต
โอ้เอาโอ้
เยอะๆเยอะ
ลาบ
นี่กินลาบ
ๆอืม
โอ
ผักปลอด้สารพิษพร้อมด้วยเนี่ยพี่น้อง
ไป
ผักปลาสารพิษ
แต่ว่า มันคล้ายๆต้นกล้วยลายเห็นไหมมันฮ้อน
ผักด่าง
ผักด่าง
ผักด่างก็มีพี่น้องปลูกแล้วมันด่าง
บะเดียน มันปลอดสารพิษมันฮ้อนหลาย
นะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะได้
บรรยากาศ บ้านๆครับกินข้าวบ้านสวนมาเล่นก็พ่อตู้แม่ตู้ครับ นานๆทีลูกหลานมาซุ้มกัน
มันบ่ได้มันบ่ได้ก่อละล้านบ่เหรอนี่
เอาขออนุญาตกินข้าวกันครับ